ต้องเปลี่ยนตามด้วย
นะ แล้วเราถ้าใส่ก้างนะเหมือนกับเมื่อกี้เราอย่างนั้นน่ะ นะเราที่2 3 4ใช่ไหม แล้วเราถ้าเอาใส่ก้างลงไปแล้วนะ เราก็ ลงมาได้ เนาะ อันนี้ ก็ลงไปได้ อันนี้ครึ่งไปหยิบ นะพูดถึงว่าอันนี้ จากนี้เราก็ อย่างนั้นลงไปก็ได้ นะนี่ก็เวลาเราวักตรงนั้นนะ แล้วเราเมื่อกี้บอกว่าที่กิบยังมีห่างครึ่งใช่ไหม ที่ยัง อ่อนอยู่เนาะเวลาที่อ่อนเนี่ยก็เป็น ห่างครึ่งไปข้างบน ตอนที่เกิดใหม่ๆอ่ะ นะ ขีดครึ่งไป นะมีขีดนะ มีบางอย่างที่เรายอดละ นะ อันที่ ตอนใหม่ๆ แล้วถ้าอย่างนั้นนะเราใส่นะก็เหมือนกันนะเหมือนกับว่า เราขีดอย่างนั้นไป นะ เนี่ย ใส่ลงไปด้วย อันนี้นะ ไปแล้วเราก็เป็นว่า นะ ยอดที่อ่อน ยอดที่อ่อนนี้เราไปได้ว่า นะ มี นะ อันเนี้ย แล้วเราถ้าบาใส่เป็น ก้างไปนะ ใส่ได้ว่า เยอะกับน้อยก็ได้ นะ อันนี้ นะ ที่แตกมาอ่อนๆ นะ แล้วถ้าจะเอาเยอะหน่อย นะ เอาเยอะหน่อยนะ แล้วถ้ามีสองอย่างปนกัน เนาะ ปนกันเราก็เป็นว่า มีบางอย่างก็เป็นลงมาบางอย่างขึ้นไปเนาะ เหมือนกับว่าเราตอนนี้ ให้เขาลง นะอันนี้ก็เป็นว่า ให้เราแตะลงมาหน่อย เนาะ แต่ส่วนมากเขาก็เป็นว่าแตะนี่นะแตะไม่ได้เยอะมากเนาะเหมือนกับอันนี้ เหมือนกับถ้าพูดถึงว่าอย่างนั้นนะ เขามานะ เขามาข้อหนึ่งอ่ะบางครั้งก็แตกไปอย่างนั้นเนาะ ไม่ใช่ว่าเยอะแยะเนาะ หรือว่าบางข้อเขาแตกไป แต่เวลาที่เขียนนะ เรามีแต่ว่าจำรูปร่างเขาก็พอ ใบกี่ใบไม่สำคัญเลยแล้วแต่เราเพิ่ม จะเอา1ใบ2ใบ3ใบ4ใบอันนี้ไม่สำคัญ ตอนที่ต้องการกี่ใบต้องรู้ว่าการวางภาพที่นี่จำเป็นต้องหนักหน่อยไหมหนักหน่อยแล้วก็ วางให้ไปเยอะหน่อยถ้าว่าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องวางเยอะเนาะเราเคยบอกแล้วมันก็การวางภาพเขาน้ำหนักต้องเท่ากันอย่างนั้นนะ แล้วก็บางที่เราจำเป็นว่าที่นี่จะให้เขาแน่นเราก็วางให้เยอะหน่อย เนาะ นะอันนี้ก็เป็นของที่ เรื่องของไปเนาะ แต่ว่าไปก็ ไม่ต้องไปจำให้ตายว่าต้องกี่ไปกี่ไปแต่ว่าเวลาว่างเยอะเราต้องกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งอันนี้ก็ต้องสำคัญแล้วเขาค่อยไม่กระจายหมดเนาะเวลาถ้าว่างเยอะเราก็จำไว้ว่า ว่างไปเยอะนะเราต้อง3ใบนะ3ใบเนี่ย เวลาที่วักไปเยอะนะ เราก็ต้องอย่างนั้นไปเขาเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งเนาะ อันเนี้ย เราต้องจำเนี่ย ก็กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะเวลาที่วักไปเยอะนะอยู่ข้างในอ่ะ นะอันเนี้ย เราต้องจำไว้ว่าอันนี้ก็พอเวลาวักไปเยอะ นะ เนี่ย ก็ต้องเป็นว่า เป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งไป แล้วบางครั้งถ้าดูแล้วไหนไม่ดีแล้ว เราก็เพิ่มไปได้นะอันเนี้ยเหมือนกับอันนี้อันนี้เพิ่มไปหน่อย เนาะบางครั้ง ให้เขาว่า เนี่ย ก็เพิ่มไปให้หน่อยแค่นี้เอง นะให้เขาว่าไม่ให้เหมือนกันหมด นะ ก็อันนี้ว่า เวลาเรา ว่าก็เป็นว่าสังเกตอย่างนั้นก็พอ นะ ที่ว่ากี่ใบกี่ใบนี่ไม่สำคัญเนาะ ถ้าบางครั้งก็เยอะหน่อยบางครั้งก็น้อยหน่อยอย่างนั้นนะ เนี่ยเหมือนกับอันนี้เราตอนนี้ว่า4ใบ หรือว่า5ใบไป นะ เนี่ย ก็ไม่สำคัญกี่ใบไม่สำคัญ ไม่ได้นับว่าแน่นอนว่ากี่ใบ แต่น่าให้เราวางตรงนั้นอ่ะเนี่ยวางให้อ่ะ ไม่เอาทับ ไม่เอาว่าทับกันแล้วก็ผิงสิงกัน แล้วนี่เหมือนกับเนี่ยอย่างนั้นอ่ะ สังเกตให้เขาว่าไม่เอาผิงสิง ก็พอ นะแล้วเวลาอยู่ในภาพเราก็เป็นว่าบางที่เยอะหน่อยบางที่น้อยหน่อยอย่าเอาเท่ากันหมด นะบางครั้งเราก็ไปใส่ฝั่งนี้ หนักอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ อยู่ที่เราวางทิศอ่ะ นะอันนี้ก็อยู่ที่เราใส่ นะนี่เป็นมาใบเนาะ ไม่ต้องไปจำเขากี่ใบแต่ว่าต้องจำเขาเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง3 กีบ 3 กีบ 3 กีบอย่างนั้นนะเป็นกลุ่มหนึ่ง เพราะว่าต้องใช้กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งไปนะเขาค่อยไม่กระจายหมดเขาค่อยแน่น นะอันนี้ก็เป็นว่าที่ จำเป็นจำก็แค่นี้เอง เนาะ โอเค อันนี้ก็เรื่องของเกี่ยวกับใบเนาะ แล้วนอกจากใบแล้วก็เขามี ก้าน เป็นป้อม ป้อมหนึ่งป้อม